มามอบตัวมามอบตัวให้กับพี่ๆริเวอร์เขาก็ยินดียินดีที่กลับมา นี่นี่คนหนึ่งนี่นี่แบแบแบ
เข้าฝั่งแล้วเข้าฝั่งแล้ว
แบฟิตแบฟิตตอนนี้คือ
เรือเรือเริ่มเข้าฝั่งแล้ว
เข้าฝั่งกันมาแล้ว ปลาที่ได้มาตอนนี้ก็เริ่มแจกจ่ายให้ทีมงานนะ เพราะว่าได้ปลามาเยอะออกทะเลไปไกลไปนานมาก แล้วก็ดีใจสำหรับพี่ๆตอนนี้ลำดับที่เท่าไหร่ สาม
ครับผม
สสามหรือสี่
สาม
สามนะก็
อัสสลามุอะลัยกุม
ว่าอะไรกุมสลามเออ เออมองกล้องด้วยนุ่น เออ <laughs> แบมะก็เป็นแมนยูเหมือนกันแน่ นะเอาโอเคก็เป็นกำลังใจให้ทุกทีม หวังว่าจะกลับมาได้ในทุกๆ นัดที่กลับมานะ อาจจะเก็บแต้มหนึ่งแต้มบ้างสามแต้มบ้าง แต่ว่าก็อยากจะให้พยายามเก็บตุนไว้เยอะๆ เพราะว่าปีนี้ เอ่อ การแข่งขันมันสูง ต้องต้องยอมรับว่ามาตรฐานของแต่ละทีมสูงมากๆ ก็เป็นกำลังใจให้พวกเราทุกๆคนโดยเฉพาะของพี่พี่ริเวอร์นะ ก็กลับมาจากฝั่งสักทีนะ โอเค ไปเชียร์แมนยูไปด้วยกัน